มาส่งป right? pues er ์ปอยพี่น้องกัก็กฏตัางเสียงกันเนาะทบทกลในกอเห็นลิกไตในคณะเรียนภาษาไทยใหญ่นะคเนาะในตอนตีหกสิบแปดใะคณะตัวอันตั้งเป็นอันเท่าเดียวเลแยบเฮ็ดในกอเกี่ยวกับปล่อยตัวเสียงติดสองตาเพี้ยดในคณะก็มีตัวเสียงอ่าติดสองตาเพี้ยดในคณะก็พอมาเตียกในไทยในกอเป็นตัวเสียงโดเด็กสะกดในกอไรคะเนาะอันนั้นกอใส่ป้าตัวเสียงสระโอมันจอมในกอไรค่ะอ่า ต tonight, okay. okay. ืดสองตาแพทยนะคะับเอาคะก็มาใส่ป hmm. ้าตัวเสียงต้นเสียงมันกันเนาะก็อ้าตืดสองตาแพทยโอดนะครับเนาะอ้าตืดสองตาแพทยโอดนะคะแทงอันหนึ่งก็อ้าตืดสองตาแพทยยักโอดในมันกันค่ะเนาะตัวเสียงเป่าเรียกว่าตัวเสียงยักในในเสียงมันออกเหมือนกันค่ะยักโอดนะคะอ้าตืดสองตาแพทย ยักจำโอดอาตืดสองตาแพทย์ยักจำโอดนะครับเนาะทางอันหนึ่งก็ตัวเสงจำนานนคะอาตืดสองตาแพทย์จำนาโอดอาตืดสองตาแพทย์จำนาโอดนนค่ะอาตืดสองตาแพทย์จำเตในคณะก็เป็นจำเตโอดนะคะอาตืดสองตาแพทย์จำเตโอดนะคะ ข้ะก็เป็นตัวเสียงเป่าค่ะเนาะเสียงเป่ายักยักจำจำนาจำเตายักขึ้นในค่ะเนาะกล้วยกาตัวเสียงยักขึ้นในไหนเขาไหลออกมาป้าค่ะกอดเดียะสอนในกอในตอนสอนทีมันเป็นตัวเสียงเหย้าในค่ะเนาะก็เป็นตัวเสียงเป่าในกอยกกอตัวเสียงยักในออกเสียงเหมือนกันค่ะเนาะยักโอดยักจำโอดจำนาโอดจำเตาโอดในค่ะเนาะก็เป็นโอดโอดโอด โอดไหนค,ค่ะเนาะอ๋อค่ะในตอนตีหกสิบแปดไหนค่ะเนาะเขามาตดยค่ะว่าจะได้เห็นเกี่ยวกับโดยรองสองพองไหนค่ะตัวอ่อนตั้งเปบนในกอมีป้าตัวสิงตืดยกอตืดสองไหนค่ะเนาะมันติดเปิงกันอีกหนึ่งค่ะเนาะตัวตืดยกอตืดสองไหนค่ะข้าตืดตาแพทยยักขูดไหนค่ะเนาะหน้าตืดสองตาแพทยยักโนดไหนค่ะขูดโนดไหนค่ะเนาะ อันว่าขุดโนดนะครับขุดตัวนี้ก็แปลว่าโกนนะครับเนาะโนดตัวนี้แปลว่าหนวดเหมือนกันครับเนาะขุดโนดนะครับมาติดสองตาแพทย์จำนาหมดมาติดสองตาแพทย์จำนาหมดนะครับเนาะกอสองตัวนี้ก็อ่านเหมือนกัน,นะคณะก็เป็นหมดหมด,หมดนะครับหมดหมดนะครับเนาะก็ไม่ได้บอกว่าสะอาดสะอาดอันนั้นก็ โกนให้หมดหมดในกรณีค่ะเนาะหมดหมดบอกว่าให้หมดอันนั้นก็สะอาดสะอาดในกรณีค่เนาะข้าตืดสองตาแพทย์จำเตอร์โคตรก้าตืดสองตาแพทย์จำเตอร์โกดนะครับอ่านว่าโคตรโกดนะครับเนาะโคตรโกดตัวในกรีไม่ได้บอกว่าโคตรโกงนะครับเนาะโกดตัวในบอกว่าโกงนะครับเนาะโคตรเดิในบอกว่าโคตรในกรณีค่ะเนาะโคตรโกงนะครับ หน้ามาแพ็ดน้ำจำเตอรน้ำผ้าตีดสองตาแพ็ดจำเตอรโพดนะคะ่ะน้ำโพดนะคะเนาะน้ำโพดนะคะ่ะน้ำตัวนี้บอกว่าน้ำก่อนนะ,ะนะโพดตัวนี้บอกว่าน้ำเดือดนะคะเนาะแสดงว่ามันห่อนมันเดือดนะคะเนาะน้ำโพดนะคะห้าตีดสองตาแพ็ดจำนาโพดนะคะฝ้าไก่ขึ้นจำนานะะนะะนฟไฟนะคะเนาะโพดไฟนะคะ โคดไฟในก็มีมิตบอกว่าดับเพลิงอําน,นันก็ดับไฟในกรณีคะเนาะในคะมีป้าตัวอย่างมันจอมค่ะเนาะข่าตืดตาแพทย์ยักขูดหน้าตืดสองตาแพทย์ยักโนดห้ากางกิ้งเหยยักจำเหยมาตืดสองตาแพทย์จำนามดมาตืดสองตาแพทย์จำนามดในข่ะเนาะก็อ่านว่าขูดโนดเหยมดมด,มดในคะ ขูดหนวดตัวนี้บอวกว่าโกนโกนหนวดนะค่ะเนาะใฮ้ตัวนี้บอกว่าให้นี่ค่ะหมดหมดก็บอกว่าโกนหนวดให้หมดหมดอะม่ะนีก็โกนหนวดให้สะอาดสะอาดนี่ก็อะไรค่ะเนาะหน้ามาแพ็ดหน้ำจำเตอร์หน่ำมาไก่ขึ้นยักษ์จำไม่อ้ามาแพ็ดอ่ำยักษ์อ่ำป้าไก่ขึ้นยักษ์ไป ผ้าติดสองปลาแพะจำเตอโพดนะครับเนาะอ่านว่าน้ำไม่อ่ำไปโพดนะครับน้ำไม่อ่ำไปโพดนะครับเนาะปรมาตัวนี้ก็น้ำไม่ตัวนี้แปลว่าน้ำร้อนนะครับเนาะอ่ำไปตัวนี้แปลว่ายังไม่ในกรณีคณะอ่ำตัวนี้แปลว่าไม่ครับเนาะไปตัวนี้แปลว่ายังในกรับโพดตัวนี้แปลว่าเดือดนะครับเนาะยาแค่ยายักยา เอใส่ป้าเปหน้าแอต่างตาแพทย์ยักจำแนกห้าตืดสองตาแพทย์จำนาโคดฝ้าก่ายขึ้นจำนาไฟนหนคะเนาะยาเปนแนศโคดไฟนหนคะยาเปนแนศโคดไฟนหนคะเนาะยาเปโดยในี้องว่าเป็นคอฮามะคะ่นะเนาะแนศตัวนี้องว่ารีบนหนคะเนาะโคดไฟก็ป้องว่าดับ ไฟใน,นก็ดับเพลิงใน,นกอะไรคะเนาะอย่ารีบในขณะ,เ,ะเพราะเขาดับไฟนั่นขณะเนาะเลี่ยนเพื่อมันก็เบอรนั่นก็เขาหลุดเลยพังสติไว้อีกหนึ่งในขณะเนาะอย่าเปนแนทหดไฟใน,นคะ่ะว่าตืดสองตาแพทย์แยกจำาวดฆ่าแอต่างหน้าแพทย์แขนซ่าตืดสองต่างว่าแพทย์แยกจำเซอเอใส่ซ่าเสเอแอ ใส่ล่ายักจำแล่นะคะเนะเาะขออ่านว่าโหวดแขนเซื้อเสแล่นะคะเนาะโหวดแขนเซื้อเสแล่นะก็บอกว่าพับแขนเสื้อนะคะเนาะโหวดแขนก็บอกว่าพับแขนเสื้อนะคะมีบ้าตัวอย่างคะเนาะด้วยสินะคะเนาะก้าตืดสองหน้าแพะจำนากนก้ากางกิ่งเจอก้าตืดสองตาแพะจำเตอโกด อามาแพทอ่ำยักอ่ำล่าต่างคาดแกนลีในคะเนาะกนเจิ้โกดอ่ำลีนะคะกนเจิ้โกดอ่ำลีตัวนี้การไม่ดีบอกว่ากนก็บอกว่าคนค่ะเนาะเจิ้โกดตัวนี้บอกว่าใจโคดอ่ำก็เป็นคนอ่าใจอ่ำบ่ดีในค่ะเนาะก็บอกว่าอ่ำลีตัวนี้บอกว่าไม่ดีนะคะเนาะโอเคพลิกอ่านจ้ากันค่ะเนาะขูด โหนโมดมดโคดโกดน้ำโพดโฮดไฟขูดโนนเฮิรมดมดน้ำไม่อ่ำไปโพดยาเปเนทโฮดไฟโวดแขนเสือเซแล่ก้นเจอโกดอ่ำลีนะคะอ่านทั้งคำหนึ่งคะ่ะเนาะขูดโหนโมด หมดโคดโกดนำพดโพดโคดไฟขุดโนดเฮหมดหมดนำไม่อ่ำไปโพดอย่าเป็นแนดโคดไฟโวตแคนเซเรลล์โกนเจอโกดอ่ำลีในคณะเอักขระในก็เป็นตอนสอนตอนตานตในตอนในในะคณะนะ ขอบใจยินจอมตอนดาบอยบีนัลคาต์ีปันเอ็นปันเฮงกันเนาะสังเจ้ปอยบีนัลคาต์ีกล้าหาเขามาหันกันนะตอนดาาลอกไลฟ์กันสอนดิกใต้ในกอสังเจ้ว่าหันว่าสังเจ้ว่าหันว่ามีพร่อนเหลียนในก่อกดที่ตามค่ะเนาะในกล้องยูทูปว่าคาติมิจิวาไตเวอร์ชั่นในในค่ะเนาะอ่อค่ะกดที่ตามกดถูกใจกดแชร์ปันค่ะเนาะอ่อคะมาส่งยินจอมค่ะ